สำหรับคนที่เอาสคริปต์ไม่เป็นนะครับผมให้เข้ามาที่เว็บ xZPUHigh นะครับอันดับแรกนะครับ แล้วก็หาคลิปที่เราต้องการจะเอาสคริปต์นะครับผมแค่นี้นะแล้วก็ทำการกดคลิกเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราทำการทำตาม step นะครับผมวิธีการง่ายๆเลยนะครับกด Free Access with ADS ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกด skip ตรงนี้นะครับหรือถ้ามันจะให้โหลดแอปก็โหลดไปนะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนของมันเนาะนะครับผมหรือว่าจะกดปัดนะครับ see other ก็ได้นะครับเพื่อจะดูอื่นมาว่าจะได้แบบสคริปต์แบบนี้ก็แค่กด skip ไปนะครับ จากนั้นนะครับผมกด detail นะครับแล้วก็กดsite นะครับจากนั้นก็ ทำการดาวน์โหลดมานะครับผมเป็นไฟล์เนาะจากนั้นให้มาที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็กด keep dangerous file นะครับแล้วก็กด keep anyway นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทำการกดเข้าไปในไฟล์แล้วก็กด run เลยนะครับ จากนั้นนะครับกด yes นะครับผม จากนั้นก็กด next แล้วก็ skip all นะครับแล้วก็กด open เลยนะครับก็จะได้สคริปต์แล้วนะครับผมเอาไปรันได้เลยเนาะนะครับผมง่ายๆนะครับ
ก็สวัสดีด้วยนะครับผม CPU นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแจกคลิปแบบ King Legacy นะครับ เป็นสคริปต์ เป็นของ ZenHub นะครับเวอร์ชัน X ก็เป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดเลย ซึ่ง จะบอกว่าดีมากๆ แล้วก็ UI สวยมาก มีหลายฟังก์ชันมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยคุณภาพกว่าพวกเสียตังค์บางครับอีกแต่ว่า ผมไม่จะไปเปรียบไม่ได้ เพราะว่านี่มันก็เป็นของฟรีเนาะนะครับ แต่ผมคิดว่ามันดีกว่าจริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้เอ่ยถึงครับในจอจงนะ แต่ว่า มันดีมากเลยนะครับ ก็ key ผมจะไม่ขอสอนเอานะ เพราะมันเอาง่ายมากๆนะครับผมเราทำการ copy get key link แล้วก็ทำการไปวางใน Google หรือวางในอะไรก็ได้ จากนั้นทำการเอานะครับ step ก็ง่ายๆนะครับ กด free access แล้วก็ทำการ กด skip นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ จนกว่ามันจะได้ key copy key มาวาง แล้วก็เช็ค key แล้วก็ตู้มเล่นได้แล้วครับผม ตัวนั้นผมใช้เป็นตัวรันไทกอนนะครับผมแล้วก็นี่คือรหัสเป็นรหัสไก่ผมที่ผมซื้อมาเป็นรหัส คลิปที่แล้วน่าจะมีบอกอยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะใช้ในมือถือได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะบอกไปก่อนว่าใช้ในมือถือได้นะ ผมไม่ได้ลองนะแต่ว่า ผมคิดว่าอาจจะใช้ได้ เพราะว่าเนี่ยตรงนี้มันมี UI ปิดเปิดแบบนี้ แล้วแบบปกติอะถ้าในมือถือปรับเป็น DPI มาแล้วมันจะแบบกดปิดเปิดได้ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่ใช่นะก็ผมขอปรับเป็นดาบก่อนในการฟาร์มนะครับ แล้วก็ดาบฟาร์มเลเวลมันจะไปฟาร์มตามเลเวลเลยนะครับ มันจะบอกได้ว่าเราฟาร์ม quest อะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล3,793 ซึ่งยังไม่ตันนะครับ ตอนนี้ตันน่าจะอยู่ที่ 4,000 หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับผมก็ไม่มาฟาร์มด็อฟฟี่นะครับผมแล้วก็ มันก็จะฟาร์มตามเลเวลไปเรื่อยๆนะจะไม่เป็นบอสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำเป็นการฟาร์ม about แล้วก็ behind แต่ว่า below ไม่แนะนำนะครับ คือ behind มันจะฟาร์มด้านหลัง below ฟาร์มด้านล่าง แล้วก็ about ฟาร์มด้านบนนะครับผม แล้วก็เนี่ยพอฟาร์มมานะครับ พอเสร็จมันก็ไปรับ quest ตอบอะไรต่อ loop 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 ไปนะครับผมอันนี้ auto ฮาคีเป็นฮาคีก่อนนี่เป็น auto ฮาคีสังเกต แล้วก็นี่เป็น auto reset save farm นะครับผมมันเป็น save farm เนาะนะครับ แล้วก็ auto farm เนี่ยก็จะเป็น auto attack ในม็อบนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไร แล้วก็ auto new world ก็เป็น auto โลก2อะเนาะนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นฟาร์มม็อบก็เป็นเลือกม็อบได้เลยแบบ monster ที่แบบคุณต้องการเลือกเลยนะครับ แบบไม่ได้แบบอยากคุณไม่ได้อยากฟาร์มตามเลเวลอะไรอยากจะฟาร์มมอนตัวนี้แบบเผื่อแบบมัน drop material อะไรแบบเป็นแบบของที่ต้องการนะแล้วก็เลือกมอนไม่ได้ แล้วก็ฟาร์มมันจะมีแบบ quest กับ no quest ถ้า quest ก็คือมันจะรับ quest ของมอนที่เราเลือกให้ หรือถ้าเป็น no quest ก็คือไม่รับ quest แล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆแต่ถ้าเป็น material ก็คือเนี่ย ก็อยากได้อะไรอยากฟาร์มแครอทอะไรมันจะไปฟาร์มตัวที่มีแครอทให้ก็อยากฟาร์ม metal ingot อะไรแบบนี้นะครับIce crystal magma crystal samurai bandit นะครับผม หรือว่า twilight orb อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลือกได้นะว่าอยากฟาร์มอะไร แล้วก็เนี่ย auto boss นั่นเป็นบอสบิ๊กมัมมีฮอปมีโอดินคิงเซเบอร์อื่นๆ ก็จะมี auto summon kill ไคโดมี auto summon ก็คือการไปตีโครงกระดูกให้ได้ที่เสกแล้วก็ไปเสกไคโด แล้วก็ ฆ่าไคโดนะครับ แล้วก็ auto ดาบบิ๊กมัมแล้วก็บิเซนโตนะครับผม ก็เป็นการ auto kill เควกวูแมนนะครับ ว่ามี auto use skill ด้วยนะครับผมก็ถ้าใช้ก็ตอนเปิดฟาร์มไม่ต้องแม่งมันก็กดตลอดนะครับผมก็แนะนำให้ใช้ตอนที่กำลังฟาร์มอยู่นะครับ Ghost Ship ก็จะเป็นเรือผีนะครับ ตอนนี้มัน Ghost Ship stat no หมายถึงว่าถ้า yes ก็หมายถึงว่า Ghost Ship มันเกิดนะครับ ก็มันจะไปฟาร์ม Ghost Ship ให้นะก็คือเรือผีนั่นแหละครับ แล้วก็ Sea King ก็ตอนนี้ก็เป็น stat ไม่มี stat บอกใช่ไหมแต่ว่า Sea King หมายถึงว่าแบบเป็นเจ้าทะเลนะครับผมตีเจ้าทะเลอะไรนี้เนาะแล้วก็ Hydra ก็ ตอนนี้ stat no ก็คือไม่เกิดนะครับผมถ้าเกิดก็จะเป็น yes ในวันนี้นะครับ มี hop อะไรแบบนี้ด้วยนะย้ายเซิร์ฟหาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ stat แบบนี้ก็เป็น auto stat เนาะตอนนี้ stat ผมมี 700 กว่า ผมว่าผมจะอัพเป็นทางด้านของ ดาบอะไรแบบนี้นะผมจะอัพ set value เป็น อะไรดี เอาเป็นทีละหนึ่งเนาะ อัพดาบอะไรอย่างนี้ ได้ไหมวะ500 enter เอาเฮีย enter ห่วย นี่ไง หยุดนะครับ เอาจริงๆ ปล่อยยาวเลยก็ได้นะ แบบอยากใครอยากใช้อยากอัพอะไรก็อัพไปนะครับผม เนี่ย5,000ตัน เอาไปว่าวิว5,000ตันอ่ะดีนะครับ นั่นเดี๋ยวผมอัพอันต่อไปก็จะเป็น ทางด้านของ defense แล้วกันผม เอ้ย เอาเป็นผม defense แล้วกันเป็นอัพเลื่อนอ่ะเนาะนะครับผม ก็ คิดว่าตันอ่ะ มันน่าจะตันได้อย่างงี้ ตันอันนี้ตัน อันนี้ตันได้ส่วนอันนี้ melee ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ผมไม่เอา แล้วก็ travel เนี่ย เป็นการ warp มี rejoin server server hop teleport to lower server เป็นเซิร์ฟเวอร์คนน้อย แล้วก็ teleport to โลกแรกก็คือ first world แล้วก็ teleport to new world คือโลก 2 คือ second world ก็คือโลกนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น teleport ไปหาที่ต่างๆ เช่นไปหา อยากไปเกาะไหนไปเกาะสกัว ไปเกาะกระดูกนะครับ ไปญี่ปุ่น ฮะ ญี่ปุ่นพ่อมึงสิ มั่วละนะครับ แล้วก็ Christmas Island 2 เนี่ย มันหมดอีเวนต์แล้วนะครับ เกาะก็เลยหาย แล้วก็ Square Pirate อะไรแบบนี้นะครับ Pirate Square นะครับ ก็Zodia Headquarter นะครับ มันก็มาเกาะต่างๆ ที่เราต้องการเรื่องอะเนาะ แล้วก็ Teleport NPC เป็น NPC ที่เจาะจงนะครับ แล้วก็มี NPC Quest ด้วยนะ แล้วก็ เช่นผมจะ teleport ไปหา NPC ที่ชื่อว่า Master of Dark Lake เป็นคนขายขาดำนะครับผม แล้วก็ shop ก็สามารถซื้อผลปีศาจ random ผลปีศาจอะไรแบบนี้ได้นะครับ Blink of Devil Fruit นะครับ ก็จะทำการ warp ทุกผลเลยนะครับผม ที่อยู่บนพื้นหรืออยู่ drop อยู่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่มีแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็ผมจะ teleport ไปหา NPC สุ่มอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่สามารถ auto ซื้อผลปีศาจได้ ถ้ามันขายในร้านค้าก็มันจะทำการ auto ซื้อให้เราเลย ถ้าเรามีเงินพอกับ gem พอแบบนี้นะครับผม แล้วก็ต้น random fruit ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะอยากจะสุ่มโดยใช้อะไร แล้วผมจะใช้เป็นเบลลี่เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูแบบ auto สุ่มใช้เป็นเบลลี่เป็นไงนะครับ ฮะใช้ไม่ได้เหรอห่วยนะครับอันนี้ก็สามารถซื้อได้กดคลิกก็คือทำการซื้อทันทีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อยากต้องการจะซื้ออะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ raid โอ EXP ก็จะมีอันนี้ก็เป็นหา player อะไรเงี้ยนะครับ เป็น SP player auto kill player spectator player นะครับเช่นผมอยากจะดูคนนี้นะครับ ว่าเขาทำอะไรอยู่แต่ผมขอ refresh ก่อนนะทีนี้ผมอยากดูคนนี้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะผมกด spectator ไปแบบนี้เลยเนี่ยมันฟาร์มไอ้เหี้ยโปรด้วยไอ้สัตว์โอ้เอาไม่ได้โปรอ๋อมัน bug นะครับผลน้ำแข็งกูตื่นไหมวะแบบนี้ตื่นไหมทุกคนตรงนี้มันตื่นไหมทุกคน ผมว่าน่าจะตื่นอ่ะกูซื้อมากูยังจำไม่ได้แล้วเนี่ย Teleport to raid edit ก็คือไปหาที่ dungeon ก็จะเป็น Ederate ก็เข้าไปในนี้แล้วมันก็จะรอแล้วก็หมดเวลาก็เข้าดันอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ auto raid เนี่ยฟังก์ชันเนี่ยมันจะไม่บอกมันจะไม่โชว์ก่อนต้องมาอยู่ใน dungeon เท่านั้นมันถึงจะโชว์ให้แบบนี้นะครับ โอ้ยคุยคุยไอ้เหี้ยฆ่าหัวกูสุนมันยังฆ่ากูสุดยอดไอ้เหี้ยโคตรสุดยอด แล้วก็มี delete damage tag เอาจริงไปปิดก็ได้อะ Infinity Gapo ใช่เหรอ มั่วไอ้เหี้ยมั่ว ไฟล์ก็บินนะครับ บิน บินครัวอะไรนะครับ noclip ก็ทะลุสิ่งของนะครับ ผมจะปิดก็ทะลุได้เหมือนเดิม เออมัน bug มัน bug button มันไม่ปิดให้นะ แต่ว่าเป็นโชว์ว่าปิดแล้วงงมากนะครับ SP พวกเนี้ยเปิดเปิดไปเถอะนะครับ แต่ว่ายกเว้นเนี่ยนะยกเว้น player นะครับ Legacy Island ถ้าเกาะมันเกิด มันก็จะขึ้นโชว์ว่าเกาะเกิดตรงไหน กี่เมตร กี่ฟุต กี่เหี้ยอะไรนะครับ ก็เดินไปวิ่งไปขับเรือไป Hydra เกิด เรือผีเกิด อะไรแบบนี้นะครับ เออวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะฟังก์ชัน raid ก็ไม่ขอโชว์นะครับเสียเวลานะครับ รู้ๆอยู่อ่ะนะมันก็ฟาร์มง่ายๆ อันเนี้ยก็มันจะบอกข้อมูลเรา ชื่อเรา เลือดเรา stamina เราเลมันเว้นไว้ทำไม ผมไม่ขอวิจารณ์แล้วกันเป็นว่าครับเขาทำมาแค่นี้ก็ดีแล้วเนาะให้เราใช้นะครับ มี God Mode bug นะ แต่ว่า bug Destroy UI ก็คือลบเฮีย UI เฮียนะครับ ปิด UI ยังไงกด Shift Control ไม่รู้มันปิดไม่ได้เฮียก็ปิดตรงนี้เอา เออ จบ แล้วก็จอย Discord นะครับ ก็เอาสคริปต์แล้วจอย Discord เอง ผมไม่ทิ้ง Discord เขาให้นะ ขอโทษจริงๆนะครับ พอดีขี้เกียจนะครับไปแล้วนะทุกคน สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปอยู่ใต้คลิปนะครับ